ไม่น้อยหน้าช่องอื่น วางตัวน้องใหม่หวังโกยเรตติ้ง เปิดหกนางเอกน้องใหม่ช่อง 3 ที่ต้นสังกัดพร้อมดันเต็มที่ขึ้นเป็นนางเอกตัวท็อปแทนรุ่นพี่จะรอดไหมน้ำฟ้าธัญญภัสร์มีผลงานโดนใจแฟนช่อง 3 มากมาย แต่ปีนี้เธอได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในละครแม่ครัวคนใหม่ กับบทบาทล้อมดาวหรือไฟดำ และสิ่งที่หนุนความปังของเธอขึ้นไปอีก นั่นคือการได้ไปประกบคู่กับหนุ่มออกัส วชิรวิชญ์จนเกิดเคมีสุดจิ้นที่ทำเอาคนดูแทบคลั่งในความน่ารักของทั้งคู่ ถือว่าเป็นผลงานที่สร้างความฮอตให้กับสาวน้ำฟ้าไม่น้อยเลยทีเดียวติ๊ต๊ะ ชญานิศ ซึ่งในปีนี้เธอได้แสดงผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชม จนทำให้หลายคนเกิดหลงรักสาวคนนี้ขึ้นมาเลยทีเดียว และฝากผลงานที่แจ้งเกิดให้กับเธอเลย ในปีนี้ก็คือการที่เธอได้รับบทนางเอกสุดแก่น ลูกแก้วในละครแก่นแก้ว ทั้งยังได้ประกบคู่กับนักแสดงรุ่นพี่สุดเท่เพชรธกิจทำให้เกิดเคมีใหม่ๆ ที่โดนใจคนดูเป็นอย่างมาก ลาล่าลาลิสา อีกหนึ่งลูกครึ่งสาวน่ารักที่ในปีนี้ได้โชว์ฝีมือการแสดงอย่างสุดกำลังนั่นคือลาล่าลาลิสาที่ปีนี้ได้ขึ้นแทนเป็นนางเอกเต็มตัวกับบทบาทชัชรีในละครปีศาจแสนกลและได้ประกบคู่กับหนุ่มโบ๊ท ธาราที่เคยร่วมงานกันมาแล้วในละครเพลิงนาคาโมนา อมลรดา สาวที่มีผลงานมากมายให้แฟนๆได้คอยติดตามอยู่เสมอ ซึ่งปีนี้เธอได้โอกาสลงจอเป็นนางเอกครั้งแรกในละครปาฏิหาริย์รักแม่โพสพกับบทบาทเทพธิดาขวัญข้าวแสนโซนประกบคู่กับนักแสดงรุ่นพี่อารมณ์ดีอย่างหมอก้องสรวิทย์จนกลายเป็นเคมีใหม่ที่ทำให้คนดูยิ้มไม่หุบโบเมลดาสุศรีมาต่อกันที่นักแสดงสาวสุดน่ารักขวัญใจหนุ่มๆอย่างโบเมลดาที่ปีนี้ลงจอช่อง 3 ในฐานะนางเอกน้องใหม่กับผลงานละครคอมเมดี้มนรักหนองผักกะแยงและยังได้ประกบคู่กับพระเอกตัวท็อปของช่อง 3 อย่างณเดชน์ คุกิมิยะอีกด้วย บอกเลยว่าทั้งผลงานละครและเคมีของทั้งคู่ต่างเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆได้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวแจ็คกี้ ชาคลินมินขอตบท้ายด้วยนักแสดงสาวช่อง 3 ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเธอมาแรงที่สุดในปีนี้แถมยังมีฉายาอันโด่งดังว่าเป็นแม่น้องบอกนั่นก็คือสาวแจ็คกี้ ชาคลินถือว่าปีนี้เป็นปีสุดปังของเธอเลยจริงๆทุกคนต่างหลงรักในความน่ารักปนอารมณ์ขันจนล่าสุดช่อง 3 ได้ส่งผลงานนางฟ้าอสูรที่เธอได้รับบทเป็นนางเอกของเรื่องชื่อว่าดาริกาลงจอในช่วงยามเย็น